สวัสดีด้วยนะครับ ก็กลับมาพบผมอีกครั้งนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำการเอาเครื่อง เอส แปด นะครับ ลงจอดบนเรือทุกบินนะครับ ซึ่งใช่ผมไม่เคยทำมาก่อน เพราะว่ามันมีขั้นตอนนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วบางคนอาจจะงงเนาะ โอเคสำหรับการลงจอดบนเรือของ เอส แปด เนี่ย โดยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการลงจอด Case วัน recovery นะครับ Case วัน recovery คืออะไรก็คือการเอาเครื่องบินนะครับมาลงจอดบนเรือในช่วงเวลากลางวันนะครับ เป็นท้องฟ้าเปิดนะครับ แล้วก็มีระยะการมองเห็นประมาณห้าในเข้าไมล์หรือไกลกว่านั้นขึ้นไปนะครับ ตัวประมาณผมจำคร่าวๆไม่ได้ แต่ให้จำคร่าวๆง่ายๆเลยคือ เคส วัน ก็คือใช้ในตอนกลางวันนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนเคสสาม เคสสามจะเป็นการลงจอดกลางคืน จะมี pattern และการเข้าจอดเนี่ย ซึ่งจะแตกต่างกันไปเอาล่ะถึงตรงนี้ทุกคนยังสงสัยว่าแล้วทำไมผมต้องมาแนะนำนะครับ เพราะว่าใน DCS World นะครับ การลงจอดบนเรือทุกเครื่องบินเนี่ย เมื่อเราซื้อพวกอ่า Super Carrier เนาะ หรือไม่มี Super Carrier ก็แล้วแต่แหละนะ มันจะมีฟังก์ชันการลงจอด Case อ่า Case วัน recovery หรือ Case ทรี recovery เนี่ย เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับการที่เราเอา อี เอส แปด เนี่ย หรือ เอส สิบสี่ ก็ตาม หรือเครื่องอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ลงจอดบนเรือนะ มัน มันจะเป็นเรื่องบทพูดแล้วก็ pattern ที่เราต้องทำตามมันนะ เพราะถ้าไม่ทำตามมันเนี่ย ลงจอดได้ไหม ก็ลงจอดได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีความ challenge แล้วก็จะไม่มีการอ่า communicate นะครับ หรือการสื่อสารเราระหว่างตัว เอ ไอ กับเครื่องบินเรานะครับ โอเค เราจะเริ่มจาก pattern hold ก่อนนะ pattern hold ก็คือการบินวนเหนือเรือนะครับ อ่า มันจะบินวนเป็นวงกลมนะครับ เป็นการวนทวนเข็มนาฬิกาไปทางซ้ายนะ อ่า จะทำความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย feet ขึ้นไปนะครับ แล้วไล่ไปตามแต่ละ flight นะครับ ซึ่งเครื่องบินทุกลำเนี่ยมันสามารถมาจอยไอ้ pattern hold เนี่ยได้เพื่อรอลงจอดนะครับ ในตรงนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับระบบวิทยุใน Super Carrier เราก็คือเมื่อเราทำการ inbound หาเรือนะครับ เรือก็จะติดต่อกลับมาแจ้งข้อมูลปุ๊บไปนะครับ แล้วก็เราก็ต้องทำการบิน pattern hold นะครับ ถ้าระหว่างที่เราเล่นเนี่ยไม่มีเครื่องบิน pattern hold นะครับ มันก็จะแจ้งสัญญาณนะครับ เป็น signal Charlie clear นะครับ ซึ่งก็จะหมายความว่าเราสามารถเอาเครื่องบินเนี่ยมาลงจอดได้อะในกรณีที่เราบิน pattern hold อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย feet ใช่ไหมครับ แล้ว signal Charlie clear เราก็จะสามารถลดระดับนะครับลงมาที่อ่าแปดร้อย feet นะครับ โดยที่ อ่าเราจะบินออกจาก pattern hold เนี่ยไปทางด้านหลังเรือนะครับ ไปไกลๆหน่อย แล้วก็วกกลับมาที่ประมาณสักสาม nautical mile นะครับทำความเร็วประมาณสามร้อย น็อตหรือสามร้อยห้าสิบ น็อตนะครับที่ความสูงแปดร้อย feet จากนั้นก็บินตรงกลับมาที่เรือนะครับ โดยที่บินตรงกลับมาที่เรือเนี่ยไม่ได้ตรงไปที่ตัวเรือตรงๆนะครับ ไปทางขวาของเรือ เมื่อเราบินมาที่เรือนะครับ บินผ่านเรือเรือจะอยู่ทางซ้ายเราใช่ไหมครับ เช็คดาดฟ้าเรือเคลียร์ปุ๊บเลยเรือไปจะแนะนำให้เลยไปประมาณ ศูนย์จุดแปด ไมล์หรือหนึ่ง nautical mile นะครับ มันจะได้ง่ายๆหน่อย เมื่อเลยไปแล้วนะครับ ก็จะทำการ brake turn นะครับ ดึง สามจี นะครับ ลดความเร็วลงนะครับกาง speed brake ลดความเร็วเหลือที่ สองร้อยห้าสิบ น็อตกาง flap down full flap แล้วก็ landing gear ลงนะครับ แล้วก็ hook down นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตะขอเรือนะครับ หรือ hook เนี่ย เราจะกางตอนที่หลังจากที่ Signal Charlie Clear หรือ Pattern Hold นะครับกางรอไว้เลยนะเขาจะเช็ค คนข้างล่างก็จะเช็คนะครับว่า ไอ้ตะขอเนี่ยมันกางนะครับ ถ้ามันไม่กางก็ชิบหายเหมือนกันนะครับ อ่ะแต่ผมมาเสริมตรงนี้ให้ เพราะเผื่อเราลืมนะว่าเราดึงเบรกแล้วเราลืมกางเกียร์ก็ทบทวนไป landing check ไปที่ อ่าไปในตัวนะครับโอเค brake turn เสร็จนะครับ เราจะตีคู่กับเรือนะครับ โดยที่ระยะห่างจากเครื่องบินเรากับเรือเมื่อเทียบเครื่องข้างกันแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ไมล์หรือ หนึ่งจุดสาม ไมล์นะคร่าวๆนะครับ ที่ความสูง หกร้อย feet นะครับ อ่ะ แล้วก็เลี้ยง เอ แอล เอ นะครับ จนกระทั่ง เครื่องบินแนวเนี่ยผ่านท้ายเรือไปนิดนึงนะครับ เราก็จะทำการ brake turn ครั้งสุดท้ายนะครับทำการเอียงเครื่องประมาณเกือบๆเก้าสิบองศานะครับ แล้วก็ค่อยๆผ่อนขึ้นมาที่ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็พร้อมกับลดระดับลงที่เป็น สี่ร้อยห้าสิบ feet ซึ่งตรงนี้เนี่ย ให้เราปรับแก้นะครับ ตาม ไอ แอล เอส นะครับ ว่าเราอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ซ้ายอยู่ขวานะครับ เมื่อเรา turn กลับมาที่ท้ายเรือพอดีนะครับ มันจะอยู่ที่ระยะประมาณ หนึ่ง ไมล์หรือ ศูนย์จุดแปด ไมล์นะครับ แล้วเรือก็จะ call เรานะครับ ว่าให้เราเอ่อ hornet ball นะครับ ก็จะเป็นการตอบสนองครับว่าเราอะมองเห็นไฟอ่า slope นะครับ ที่อยู่ข้างซ้ายเรือ แล้วก็จะเริ่ม แอล โซ ก็จะเริ่มทำการอ่าไกด์เรานะว่า เร็วไปช้าไปซ้ายขวานะครับ ก็ฟังมันแล้วก็ปรับแก้นะครับ จนกระทั่งลงจอดนะครับ อ่ะแต่ถ้าลงพลาดนะครับ ก็บินวนออกไปแล้ว join pattern เข้ามาใหม่นะครับ แค่นั้นเอง โอเค มาที่เครื่อง เอส แปด เรานะครับ อันนี้ผมน่าจะ spawn ห่างจากเรือประมาณเกือบ ยี่สิบ ไมล์นะครับ ขั้นแรกนะคือการ prepare ก่อนก็คือการเตรียมตัวนะครับ set TACAN นะครับ ก็เช็คจาก ตัว briefing นะครับ ว่าเรือมัน ใช้ TACAN เท่าไหร่หรือ shift ขวา K นะครับ มันก็น่าโชว์ขึ้นมา อย่างนี้คือ เจ็ดสิบเอ็ด เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ turn on ไป โอเค ผมจะปรับ ดี ดี ไอ นะครับ ตัวหนึ่งเป็น เอช เอส ไอ แล้วก็ทางซ้ายเป็น เอ ดี ไอ จะได้เห็นชัดๆหน่อย โอเค ถ้าจูนถูกต้องนะครับ ที อาร์ จะขึ้นนะครับ เลือก Tacan ปุ๊บ อ่ะ ตัวย่อขึ้นระยะห่างไป ยี่สิบสองจุดหก ไมล์นะครับ Tacan แล้ว ถัดไปคือ ไอ แอล เอส นะครับ Channel Space Enter เปิด on เลือก ไอ แอล เอส โอเค Setting เสร็จแล้ว จะ unpause จากนั้น ให้ทำการ radio นะครับ วิทยุไปหาเรือ
Marshall, three zero one, March Mops three zero seven, four two two, Angels two, state seven point eight.
Three zero one, Mother's weather is visibility ten plus mile. Scattered clouds at above ten thousand, altimeter is two nine point nine three. Case one recovery expected B R C one one six. Report see me at ten.
โอเค เรือก็แจ้งข้อมูลกลับมาเรียบร้อยนะว่าเมฆสูงอะไรต่างๆเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องดูเมื่อกี้คือ อ่า carrier bearing นะครับ ก็คือมันจะแจ้งว่า carrier bearing เนี่ยอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ แล้วก็ทำการปรับ course นะครับไปที่ หนึ่งร้อยสิบหก enter อ่ะ เราก็จะเห็นแนวนะครับว่าเรือมันไปทิศทางไหนนะครับ ปรับ heading คู่ไว้ด้วยเลยก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ถัดมาคือตัว course นะครับ เราเซตให้มันตรงกับทิศทางที่เรือไป แต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราลงจอดเนี่ย ตัวจุดที่ลงจอดเนี่ย มันจะสไลด์ไปทางซ้าย สิบ องศา ดังนั้น หนึ่งหนึ่งหก ก็ต้องเป็น หนึ่งศูนย์หก นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ตรงกันนะครับ ก็เป็นเทคนิคกันแต่ละคนนะครับโอเค เราก็บินตรงไปนะครับ จนเข้าที่ระยะ สิบ nautical mile นะครับ เราถึงจะเรดิโอหามันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค See you at ten
Three zero one, see you at ten.
Update state switched out.
โอเค Switch to tower
Three zero one, state seven point five.
โอเค เราก็เข้าสู่ pattern hold นะครับ ก็คือตรงไปเรื่อยๆเลย ที่ความสูงพันสองนะครับ จากนั้นก็อ่ะ hook down
Tower, three zero one, overhead Angels one point five, state seven point four.
Three zero one, Tower, Roger, B R C one one six, signal is Charlie.
three zero one.
โอเค tower แจ้งมาว่า อ่า เคลียร์แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถลงจอดได้ อ่ะ ผมลดระดับไปที่ แปดร้อย feet เลย ปรับตัว altitude เป็น Radar Altimeter นะครับ โอเค ผ่านเรือไปแล้ว ไปประมาณหนึ่ง nautical mile ครับ จะได้ง่ายๆหน่อย ถ้าเอาแบบ advance ของจริงเลยคือบางทีแม่งเลยเรือปุ๊บแม่งเลี้ยวเลย อันนั้นก็ยากเกินไปหน่อย เคหนึ่งอันเครื่องไม้ปิด เอ ที ซี ดึง สาม จี Speed Brake ลด Throttle ไป Idle เลี้ยวความสูงไว้นะครับ โอเค speed สองร้อยห้าสิบ Full Flap Gear down แล้วก็ดูทิศทางเรากับเรือนะให้มันขนานกัน ถ้าเซตขอดตรงกับทิศทางที่เรือแล่นเลยมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ก็ปรับตามที่หอมันแจ้งมาเลยก็ได้นะครับ เป็นหนึ่งหนึ่งหกเหมือนเดิม โอเค ตรงแล้วร้อย feet นะครับ trim เอ แอล เอ on speed ห่างจากเรือไป หนึ่งจุดหก อาจจะกว้างมาหน่อย โอเค จากตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ตัว เอ ที ซี นะครับ คุมทุกอย่างด้วยมือหมดนะครับ จะใช้ เอ ที ซี ก็ได้นะ แต่บางทีมันงึงงักแล้วมันไม่ทำนะครับ โอเค ดูท้ายเรือ เลยท้ายเรือแล้วนะครับ ตีเลี้ยว แล้วค่อยลดระดับดู ไอ แอล เอส นะครับ อยู่ต่ำไปนิดนึง แต่ก็ยังอยู่ในแนวนะครับ โอเค อ๋อ กดผิด อ่ะ เดี๋ยวคำสั่งเร็วๆขึ้นมา หนึ่งไม้ โอเค Hornet Ball
Three zero one, Hornet ball, seven point one.
ไปทางขวาไปหน่อยนึงไปทาง
Roger ball. You're lined up left. You're drifting left. A little right to line up.
โอเค วาย สอง Full Afterburn ให้ตะขอมันดึงกลับ เก็บฮุกขึ้น แฟบขึ้นหนึ่งระดับ พับปีก แล้วก็รีบออกจาก รันเวย์ โอเค ก็จบไปกับคลิปการเอา เอส สิบแปด ลงจอดบนเรือบน โมดูล Super Carrier นะครับ แล้วก็เรดิโอของมัน รวมถึงขั้นตอนนะครับ อ่า ถ้าคุณไม่ได้เรดิโอหาเรือนะครับ หรือว่าเรือไม่ได้ส่งสัญญาณ Signal Charlie มา หรือมีอะไรบางอย่างผิดพลาดนะครับ คุณจะไม่สามารถ call Hornet Ball ตอนสุดท้ายได้นะครับ ซึ่ง Hornet Ball เนี่ย มันจะขึ้นมาที่ระยะ อ่า ต่ำกว่าหนึ่ง nautical mile ซึ่งมันจะแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ก่อนถึงเรือนะครับ ดังนั้น อ่า ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวกลับมาแล้วใกล้ถึงแล้วใช่ไหม เปิดคำสั่ง วิทยุรอไว้เลยนะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้อง Hornet Ball มันจะขึ้นมานะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็บินตาม Glide Slope แล้วก็ ไอ แอล เอส นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ ไว้เจอคลิปกันนะครับ